กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะมาเซล่าคอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
มาเซล่าคอลลาเจนแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดนะคะคุณลืมไปเลยนะฮะเหม็นคาวกินลำบากกินแล้วไม่เห็นผล
อืม
แล้วก็ราคาแพงและถูกจนเกินไปจนไม่กล้ากินนะคะแต่มาเซล่าคอลลาเจนเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งเนี่ยคอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นพรีเมียมอยู่แล้วอันนี้มันได้อยู่แล้วผมผิวเล็บกระดูกนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือเขาใส่สารสกัดตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นสารสกัดหลักๆของเขาเลยนั่นก็คือส้มสีเลือดนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ส้มสีเลือดเป็นส้มที่นำเข้ามาจากอิตาลี
อืม
ส้มตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรของเมเปิลแม็กซิมเลยนะคุณผู้ชมนะฮะน้องเมเปิลเนี่ยใส่ตัวนี้ไปเพราะว่าส้มสีเลือดเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงมากมันช่วยในเรื่องของอะไรหนึ่งมันช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเป็นหวัดบ่อยเป็นภูมิแพ้แล้วก็ต้องการวิตามินซีที่มันแบบว่ามีคุณภาพทานไปแล้วจะเห็นผลได้เลยเนี่ยใช้งานได้เลยเนี่ยต้องมาเซล่าคอลลาเจนนะคุณผู้ชมและหลายคนบอกว่าเวลาทานคอลลาเจนของพี่เมเปิลเนี่ยมันจะอ้วนไหมเพราะมันอร่อย
เออ เป็นยังไง
พี่เต๋าบอกเลยว่าเมเปิลเขาการันตีเลยว่าตัวนี้กินยังไงก็ไม่อ้วนนะฮะกินยังไงก็ไม่อ้วนหนึ่งไม่อ้วนนะฮะสองนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ย นอกจากใส่สารสกัดดีๆแล้ววิตามินซีที่มันสูงกับคอลลาเจนเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันต้องทำงานคู่กันนะฮะ
อืม
มันจะออกฤทธิ์ได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันสามารถจะทานได้ทั้งวันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาเซล่าคอลลาเจนมาแล้วพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
และโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยกับมาเซล่าคอลลาเจนนะฮะแน่นอนว่าโปร1แถม1เนี่ยราคาเดิม1,000 กว่าบาทเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่590 บาทนะครับหรือว่าใครนะฮะอยากจะได้นี่เลยเป็นโปรจุกๆเราก็จัดให้เลยสำหรับแฟนรายการเม้าส์มันส์คันปากจ่าย3ได้ถึง7นะฮะแน่นอนว่าราคาเดิมเนี่ย 4,000 กว่าบาทเราก็ไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่
อร่อย อร่อย
1,770 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม3แถม4 1,770 บาทราคาดีแบบนี้โปรดีแบบนี้จัดให้สำหรับแฟนรายการเรากับมาเซล่าคอลลาเจนรีบโทรอย่าลีลาชักช้านะ 088-289-6266 ครับ 088-289-6266 หรือว่า LINE แอดครับพิมพ์ at sign ตามด้วยมาเซล่า .collagen เพจ Facebook ก็ทักไปถามรายละเอียดได้ที่มาเซล่า .collagen นะจ๊ะ
นะฮะ3แถม4ไม่มีนะคะบนโลกใบนี้นะคะ not Maxim คิดสูตรนี้มา
จัดประชดไปเลย
จัดประชดแล้วนะคะจัดส่งฟรีด้วยนะคะ1แถม1ก็ยังเหมือนเดิมนะคะอร่อยพี่เต๋ากินวันละ2ซองเงี้ยใส่รวมเลย
ครับ
อร่อยมากไม่อ้วนอร่อยจริงๆและได้วิตามินซีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย
ครับ ครับ
อาการฟึดฟุ้งฟึดฟัดเดี๋ยวนี้มันน้อยลงเพราะกินมาเซล่าขึ้นนะฮะ
ไม่ดีเลย ครับ
กินมาเซล่าทุกวันเพราะว่าเขาจัดให้เรากินทุกวันแล้วก็กินทุกวันเลยนะฮะโอ้ไม่มีวาสนาได้กินนะคะ
แอบฉกไปกินบ่อยๆทำ
ไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อนะคะ
<coughs> เดี๋ยวซื้อดีกว่าในโปรซื้อ3แถม4ไงแค่ 1,770 เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
เดี๋ยวซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับคุณอ๋อมสกาวใจครับรอฟังคำที่อธิบายวิสัยทัศน์นะฮะว่าทำไมเนี่ยนะรัฐบาลถึงซื้อซีโนแวคเพิ่มอีก12 ล้านโดส
กูก็ไม่เข้าใจ
มีอะไรจะถามไหมจะได้อ่านของคุณอ๋อมจะได้ถามที
มึงจะถามอะไรล่ะเดี๋ยวกูถามแล้วกูก็โดนอีก
โดนอะไรอ่ะ
เพราะเขาเอาคนมาเล่นในเคเบิลไง
โดนสะกดรอยตามเหรอ
ไม่ใช่หมอของขวัญ
เหรอเว้ยนะฮะงานนี้นะครับออกมา call out อย่างต่อเนื่องล่าสุดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอีกครั้งหลังทราบข่าวว่าไทยเนี่ยจะซื้อวัคซีนซีโนแวคเพิ่มอีก12ล้านโดส
ซื้อแล้วนี่
ก็สั่งซื้อไงนะฮะก็จึงใคร่อยากจะฟังวิสัยทัศน์ของรัฐบาลต่อเป้าหมายในการผ่านพ้นวิกฤตว่าทำไมซีโนแวคถึงจำเป็นนะฮะ
เออ
คุณอ๋อมเองบอกว่าโอ้โหเผยว่าเห็นข่าวซื้อซีโนแวคเพิ่มอีก12ล้านโดสนี่คือข่าวจริงหรือ fake news คะ
เออ
ขอ recheck อีกรอบก่อน
ข่าวจริงค่ะ
ถ้าข่าวจริงเนี่ยอยากจะรบกวนท่านจัดแถลงข่าวหน่อยค่ะถึงเหตุผลที่ว่าทำไมต้องซื้อตัวนี้เพิ่ม
ท่านไม่ว่าง
ไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนนะคะ
ท่านไม่ว่าง ท่านที่สั่งซื้อไม่ว่างเพราะโดนกำลังจะโดนอภิปราย
ทำไมฮะ บอกว่าทำไมไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนนะคะคุณอ๋อมบอกแบบนี้คราวนี้อยากจะให้แถลงถึงเหตุแล้วก็ผลหรือว่าทำไมถึงต้องสั่งซื้อตั้ง12ล้านโดสหรือว่าทำไมต้องสั่งตัวนี้เพิ่ม
ค่ะ ฮ่า ฮ่า
รวมถึงอยากฟังวิสัยทัศน์ของท่านด้วยว่าท่านมีมุมมองแบบไหน
ค่ะ
และจะพาเราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ยังไง
ค่ะ
และการล็อกดาวน์ครั้งนี้เนี่ย ท่านหวังผลเป้าหมายว่ายังไงคะ
วันนี้ตาย300
เยอะสุด
ไฮนิวไฮ
ท่านจะนำประเทศ ไปในทิศทางไหน
ค่ะ
ท่านนำประเทศมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ยังไม่เคยฟังวิสัยทัศน์ของท่านเลยประชาชนคงมีคำถามเยอะแยะมากมายกับการสั่งซื้อซีโนแวคครั้งนี้รอฟังค่ะจบข่าวจากอ๋อมสกาวใจ
ค่ะ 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 เออนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าสั่งมาอีกทำไม กูโดนไปแล้วเข็มหนึ่ง
สั่งมา ก็เข้าใจนะครับ
กูพูดอะไรไม่ได้เลย
พอเข้าไปในร่างกายแล้ว
ก็กูถามแล้วว่าฉีดอะไรเขาไม่ตอบพอปักเข้าไปแล้วเขาบอกซีโนแวค กูว่าอยากจะทำอะไรก็ทำทำไปเถอะ
ก็ถ้าเขาบอกแม่ ก็เขาบอกแม่ไปตอนแรกของกลัวแม่วิ่งหนีไงหรือแม่โวยวายกรีดร้องอาละวาด
โอ้ยอีนี่กูคนแรกไม่มีคนเลย กูกรีดร้องเขาก็มองกูทั้งฮอสิ
โล่งเลยไหม
ฮะ
โล่งเลยไหมที่นั่งเขาจะมีที่นั่งพักสำหรับฉีดเสร็จแล้วใช่ปะล่ะ
ไม่มีฉันฉีดคนแรกเลย
นั่งโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
มีแต่พนักงานของเขาแต่เขาบริการดีนั่นแหละ เขาก็ปักกูแล้วก็บอกซีโนแวคพอซีโนแวคใจกูหล่นที่ตาตุ่มเลยอ่ะ
เอานะ
มึงอะจองอะไรไม่รู้ไม่จองให้กู
อ้าวก็บอกแล้วอาจจะเป็นซีโนแวคนั่นแหละ
อีบ้ามึงอะ ฆ่าแม่
<laughs> ไม่หรอกเอาจริงๆอ่ะ
มึงอะฉีดไอ้นี่นะฉีดอะไรนะอะไรนะ
แอสตา
แอสตราแต่มึงให้กระเทยนี้ไปฉีดซีโนแวค
ฉีดที่เดียวกันนะคุณผู้ชมคือฉีดที่เดียวกันแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงแล้วแม่คิดดูนะตอนที่อมไปล็อตแรกอะเราว่าตอนนั้นเพราะว่ามันมีข่าวที่ฉีดวัคซีนที่เป็นสูตรผสมถูกปะ
เออ
พออมอะก็คือวันรุ่งคือข่าวเนี่ยสมมติคืนนี้ออกข่าวแล้วคืนพรุ่งนี้เช้าอมไปฉีดอะ
เออ เออ
ใจก็หล่นแล้ว
เออ
ทำไปทำมาปุ๊บตกกลางดึกนายกแถลงอะ
ไม่ใช่เขาฉีดซีโนแวคให้มึงแล้วเขาหลอกมึงเหรอ
แอสตาเขาอยู่
มึงแน่ใจ
แน่ใจ
ไม่ใช่เขาฉีดยาคุมให้มึงนะ
เฮ้ยฉีดยาคุมแล้วนมขึ้นขึ้นมาทำไงอะ
เปล่าคุมประสาท
หรอก็เราเป็นบ้าอย่างเงี้ยหรอ
เปล่า
เป็นไรอะ
คุมประสาทไง
ก็คุมประสาทไง
เออ
อ่ะงานนี้ก็เดี๋ยวรอดูซิว่าวิสัยทัศน์ที่คุณอ๋อมถามไปจะเป็นยังไงหลายคนก็สงสาร
ไม่มีคำตอบหรอกค่ะเพราะว่าท่านไม่ว่าง
หลายคนสงสัยนะครับ
หนูไม่ว่าง
หนูไม่ว่า
หนูไม่ว่างเพราะหนูกำลังโดนอภิปรายด้วย
แล้วก็ในจะประเด็นของนิรโทษเนาะ
เออทำทำไมอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะทำทำไมอ่ะสอดไส้อ่ะ
อืม
อันนี้ไม่เห็นด้วยนะ
อืมอ่ะพูดที่พูด
ก็พูดได้ทำไมจะพูดไม่ได้กูก็เป็นคนไทยกูเป็นเจ้าของประเทศทำไมกูจะพูดไม่ได้
ได้ เออ
กูไม่เห็นด้วยกูคัดค้าน
เออ ใช่คล้ายๆไหม
คัดค้านกูคัดค้าน
เออ เนาะ
ตัวเองไปเอาของพวกนี้มาฉีดให้คนไทยแล้วตัวเองจะแบบว่า จะไม่รับผิดชอบอะไรไม่หนีไม่ได้หรอกอุ้ยเดี๋ยวพูดมากไม่ได้นะร้องไห้อ
จะมาหนีไง เออ เออี
ก <laughs> ร้องไห้
น้ำตาคลอ
ร้องไห้ตลอดตีกอล์ฟจะร้องไห้ต่อ
เออ อ่ะเราไปดูอีกประเด็นหนึ่งจากดราม่าของคุณแอนนาครับแอนนา
แอนนาไหนคะ
ไม่ใช่แอนนาทีวีพูลูกสาวแม่อย่างแน่นอน
แอนนาเบลเหรอ
ไม่ใช่แอนนาก็คือเป็นอดีตแฟนเก่าของคุณนุกธนดลหรือว่านุกปายนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
คือล่าสุดเจ้าตัวก็ดำเนินการฟ้องจริงแล้วนะที่บอกก่อนหน้านี้บอกว่าใครที่ไปด่าเธอไงเธอก็เลยฟ้องจริงไม่ฟ้องทิปโดยชาวเน็ตคู่กรณีได้มีการอัดคลิปโชว์หมายศาลพร้อมไหว้ขอโทษซึ่งแอนนาก็ได้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ลง
อืม อืม
IG นี่เป็นโพสต์นี้เลยนะฮะ
อ๋อ
คู่กรณีบอกว่าอุ้ยฟ้องจริงนะคะเขาไม่ได้ฟ้องทิปค่ะก่อนอื่นดิฉันต้องขอโทษคุณแอนนาจากใจจริงแล้วก็แฟนคลับคุณแอนนาด้วยนะคะเนื่องจากดิฉันได้เข้าไปคอมเมนต์ใน TikTok ทำให้คุณแอนนาได้รับความเสียหายและเสียชื่อเสียงดิฉันแล้วก็เห็นคนอื่นไปคอมเมนต์จึงไปคอมเมนต์ตามคนอื่นนะคะแต่ดิฉันถูกฟ้องค่ะดิฉันได้รับหมายศาลจากจังหวัดอุดรธานีดิฉันก็ได้ติดต่อคุณแอนนาไปแล้วแล้วก็พร้อมชดใช้ค่าเสียหายคุณแอนนาไป
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งนี้ดิฉันขอโทษจากใจจริงนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
ค่ะ
คราวนี้ด้านคุณแอนนาเองก็เอามาโพสต์ใน IG Story นะฮะบอกว่าเนี่ยอบอุ่นบนโลกออนไลน์เดียวดายหน้าศาลมีอยู่จริงนะใครที่ตามข่าวหนูจะรู้ว่าช่วงนั้นหนูเจอหนักมาก
เออ
FC เนี่ยจากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาด่า
ด่าเรื่องอะไรอ่ะ
นุกปายไงคุณแม่ที่เขาเป็นอดีตแฟนเก่ากันนะแล้วก็กรณีที่แบบว่าจำไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เออ
นั่นแหละก็โดนแบบอีกฝั่งหนึ่งมาโจมตีไม่จบไม่สิ้นไม่รู้เพราะอะไรคราวนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องนะแคปผลสุดท้ายก็เงียบไปคราวนี้แฟนคลับคิดว่าไม่ได้ฟ้องจริงหรอกมั้งผลสุดท้ายหมายศาลไม่อยู่หน้าบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ หมายศาลนะคะ
นั่นแหละครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าคนที่ด่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยกันอันนั้นก็บอกว่าอุ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องผู้หญิงด้วยกันมาเหยียดด้วยคำที่รุนแรงบางทีในพื้นที่งานหรือพื้นที่ครอบครัวเนี่ยก็ไปลามปามด่าถึงครอบครัว
เออ มีบางคนก็เก่งกว่าทนายความนะ
อืม
พวกที่อยู่ในโลกออนไลน์อ่ะ
ครับ
พูดถึงกรณีของแมทภีรนีย์ คนที่ฟ้องแมทส่วนใหญ่เนี่ยก็มีหลากหลายอาชีพอะค่ะแต่ว่าแมทเขาก็เลือกฟ้องว่าใครจะมีไม่มีโอ้ยมึงนี่เก่งกว่าทนายโอ้ยชีวิตมึงนี่เนาะเก่งกว่าทนายกูนี่คุยกับทนายนิด้ามาเองเลย
ครับ เออ เออ
ทนายนิด้าบอกว่าคนที่ด่าส่วนใหญ่เนี่ย เป็นอาชีพดีๆทางนั้น
เออ
อาชีพปกติเขาไม่มีคนประสาท
ครับ
เอออาชีพ nurse อาชีพ teacher
เออ
ทางนั้นที่เข้าไปด่าเขา
เออ ส่วนใหญ่ก็
ทนายเล่าให้ฉันฟังเองฉันเจอนิด้ามันไม่รู้กี่รอบแล้วเขาเล่าฉันฟังเอง
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เป็นหลายอาชีพแต่เขาเลือกที่จะฟ้องมึงนี่เก่งมึงนี่เก่งกูขออัญเชิญมาทำงานทีวีพูหน่อยเถอะเก่งเก่งกว่ากูเก่งกว่านิด้าโอ้ยเก่งกว่าแมทโอ้ยเก่ง
เออ เออ เก่งกว่าทนาย
เก่งกว่าทนายเวลาขึ้นศาลเนี่ยอีพวกนี้ไม่เคยโผล่หัวมาหรอก
เออ เออ
หายหัว
อืม นั่นแหละ
เก่งเก่งกว่ากูโดดเด่นในโลกออนไลน์
โดดเด่นในโลกออนไลน์ แต่เดียวดายอยู่ที่หน้าบัลลังก์
แต่ไปนอนตายอยู่หน้าบัลลังก์
เอาเรานอนตายเลยเหรอ
นอนตาย
เออตุยไป บางคนก็ไปนอนกราบกราบขอโทษ
โอ้ฉันเคยเจอแล้ว
เออ
กราบขอโทษฉัน
เออ กราบสวยๆเลยไหมเบญจางคประดิษฐ์เลยไหม
นะ กราบเลย
อัญชลีวันทาพิวาทไปเลย
ฉันเคยเจอแล้ว
แล้วเป็นไงแม่เขาให้อภัย
ไม่ คิดเงิน
<laughs> เอาเหรอคิดเงินด้วยเหรอ
เกือบล้าน
เออ
จ่าย2 งวด
อืมนั่นแหละนะครับฉะนั้นก็จะเม้นอะไรก็คิดดีๆแล้วกันนะฮะ
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวพักเบรกกับคุณแม่ครับช่วงนี้ครับ
อ่ะ มาเซล่าคุณผู้ชมนะคะวิตามินซีสูงมากนะฮะภูมิแพ้ไข้หวัดนะฮะ แล้วก็ใครที่ฟึดฟัดฟึดฟัดบ่อยหรือจามบ่อยนะฮะทานได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าสกัดจากส้มสีเลือด
ใช่ดีมาก
นำเข้าจากอิตาลีสูตรนี้เป็นสูตรของ
ครับ
Maple Maxim นะฮะที่เขาคิดขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมนะฮะรสชาติอร่อย ถ้าเกิด A B C ให้ A นะฮะอร่อยมากพี่เต๋าทานวันละ2ซองอย่างนี้เลยในแก้วน้ำเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณจะรู้สึกว่านี่มันคือคอลลาเจนเหรอ
อืม
ทำไมมันอร่อยได้ขนาดนี้ นี่มันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหรอทำไมมันกินแล้วมันมีความสุขได้ขนาดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขามาแล้วคุณผู้ชมพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
โปรโมชั่นวันนี้มาเซล่าคอลลาเจนครับ1แถม1ราคาเดิมพันกว่าบาทเราไม่ขายครับรายการเราให้ราคาจัดไปเลยครับพี่เมเปิลบอกเอาไปเลย590 บาท1แถม1นะฮะหรือว่าใครอยากได้โปรจุกๆเราจัดให้จ่าย3ได้ถึง7จัดส่งฟรีอีกด้วยครับ3แถม4เพียงราคาพิเศษ 1,770 บาทเท่านั้นนะครับจากเดิมเนี่ย 4,000 กว่าบาทเราก็ไม่ขายนะฮะย้ำว่าใครสนใจ3แถม4โปรโมชั่นนี้มีแค่เดือนนี้นะฮะรีบโทรเลยครับ0882896266
ฮะ
0882896266 นะครับหรือว่า LINE แอดครับ@มาเซล่าคอลลาเจนแล้วก็
อ่า
Facebook ก็ไปดูรายละเอียดได้โปรโมชั่นต่างๆนะครับมาเซล่าเดอะคอลลาเจนเช่นเดียวกันนะครับ
ฮะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
พักครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ